สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ
จ้า วันนี้พี่น้องวันนี้ วันนี้จะพาคุณเมียสุดที่รักนะครับผม ไปหาหมอพี่น้อง
หาหมอให้หยัง
หึดื้อได้ที่แรกที่ว่าไป ไปหาหมอเพราะว่า
เอาคือตัวว่าสิพามาย่างห้าง
อ่า
สิไปหาหมอไส
<laughs> บ่ทันแล้วขึ้นรถแล้ว
ตัว
ก็คือว่าจะไปหาหมอเขาว่า เพราะว่าไอ้เย้ามีไอ้มันคันนะพี่น้องอยู่นิ้วไปไปหาเห็ดมาเลยสองสองมื้อแล้วที่แล้วเนาะไปหาเห็ดมาแล้วเป็นที่แรกเป็นพื้นน้อยๆขึ้นอยู่นิ้วก้อยน่ะเป็นน้ำใสๆตุ่มใสนึกว่าตุ่มคันนะพี่น้อง เออพอมือบัดผัดมาอีกมื้อนึงบ่แม่นตุ่มคันแล้ว มันขึ้นมาอีกสองตุ่มต่อใกล้ๆกัน ก็คือต่อกันแล้วเป็นตุ่มใหญ่เลยขยายขึ้นเรื่อยใหญ่ขึ้นเรื่อยแล้วก็ล่าสุดขึ้นอยู่แก้ม ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่งพี่น้องนี่ครับผมพี่น้องเนาะโอ้โหกล้อง iPhone สองชัดมากเลย อันนี้คือจากตุ่มเล็กๆบ่เฮ้ย
นี่มันเป็นตัวน้อยๆจังซี่ล่ะทีเดียว
มันล่ามเออตุ่มนอนที่แรกที่แรกนี่มันว่ามีเด้นิ้วนี้ไม่มีนะตรงเนี้ย มีแค่นิ้วเดียวใช่ไหมตรงเนี้ยแต่นี่ล่ามมาแล้วบัน
เค็งแฮง
มันเคียงมันขั้นบ่เฮ้ยขั้นแล้วล่าสุดมาขึ้นอยู่ตรงหน้าเลยนะครับ
หน้าก็บ่ได้แต่งพี่น้องแต่งบ่ได้เพราะว่าอาบน้ำแล้วล้างหน้ามันจะแสบ
แจ้งหนาบ่ได้ แล้วก็มาขึ้นอยู่หลังหูพี่
เต็มคออยู่
ก็คือว่ามันมันบ่แม่นแล้วก็คือแบบว่า ก็เลยจะพานางมาหาหมอไอ้ผิวหนังโดยเฉพาะแล้วครับ ให้หมอเขาตรวจดูว่าเป็นอะไรนะครับ
บ่ได้นอนก็คือบ่ได้นอนสองคืนแล้วเพราะว่ามันคันแรงคันแล้วก็ออกร้อนแหม
ตอนแรกคุ้มมาบ่มานี่พี่น้องคุ้มมาบ่มาบ่อยากไปหาหมอท่านเป็นเพิ่นบ่มักหาหมอเนาะบ่มีไผมักหาหมอดอกก็เลยว่า <laughs> ก็เลยไปหาต้องไปหาเพราะว่าอย่างน้อยหมอก็ตรวจแล้วก็สิให้ยามากินแล้วท้ายล่ะเขาบ่ฉีดยาหรอกประมาณนั้นนะบอกนาง ถ้าไม่หายต้องได้เจาะเลือดนะ
มันเจาะเลือดอิหยัง
เอาเจาะเลือดไปตรวจเด้ถ้าบ่หายอะคิดว่าจั่งซั้นเด้เนาะเราจะไปหาหมอที่มุกดาหารนะพี่น้องเนาะโอเค ไปกันเลยนะครับโอเคครับพี่น้องตอนนี้ก็ถึงเอ่อคลินิกแล้วเนาะ
อืมคลินิกแล้วเดี๋ยว
คลินิกแล้ว
ไปรอฟังกันว่าคุณหมอจะว่าหยังอย่าฉีดยาเด้คันฉีดยาบ่ฉีดเด้
เห็นเขาติดป้าย ฮะไม่ฉีดยาเหรอไม่ฉีดหรอกมั้งน่าจะไม่ฉีดหรอก ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหมอจะว่าไงเห็นติดป้ายไว้ว่าญาติรอด้านนอกคงเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวรอนอกเนาะโอเคลองไปครับ
เออ
โอเคครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ <coughs> ขออนุญาตรอด้านนอกนะครับผม กำลัง <coughs> เยากำลังเข้าไป หาหมอแล้วครับคลินิก เดี๋ยวมารอ ดูว่าหมอจะว่าไงบ้างนะครับผม หมอจะให้ยามากินหรือฉีดยาหรืออะไรยังไงนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวรอยาวมา มาแล้วครับพี่น้อง ภรรยาผมมาแล้วนะครับ มาเลย
อืม
ไหนไหนมาดูดิ
อืม
ไหน
ยาทา
อ๋อ หมอตรวจดูอะไรบ้างอะหมอดูดูไหมดูนิ้วดูอะไรไหม
ก็ดูสิเพิ่นก็ส่องไฟเบิ่ง
เออส่องไฟเบิ่งไอ้น้ำมันเห็นเพิ่นมองมานี่
เบิ่ง
หมอวางได้ป่ะ
หมอก็ว่าน่าจะแพ้อิหยังสักอย่างในป่านั่นล่ะ
อ่าหมอว่าบ่
เออ น่าจะแพ้อะไรสักอย่างในป่าล่ะหมอว่า
อ่าแล้วก็ให้ยาอะไรมากินบ้าง
อันนี้ ยาแก้คันกินเวลาคันอันนี้กิน
อ๋อยาแก้คัน
ก่อนนอน
แก้แพ้บ่เงี้ยบ่ ไหนเม็ดเหลืองแก้แพ้
อันนี้น่าจะเป็นแก้แพ้
เออแก้แพ้
แล้วก็ยาทา
เออไปลองดูก่อนเนาะถ้าไม่ยุบเขาบอกอยู่บอกถามว่าหายยังไง
เออมันบอกว่าเอานี้ไปกินดูก่อน น่าจะเศร้าอยู่ดอกเดี๋ยวก็หายอย่ามามาหาหมออีก
ไปกินก่อน
<laughs> ไม่เอาขี้เกียจมาแล้วหาหมอนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่ากินข้าวแก่แล้ว
มันร้อนเนาะ
ใช่
น่ะ
โอ้มันพองหรือยัง
หมอมันน่าจะแพ้อิหยังสักอย่าง
ถ้าได้ตอนนี้มาเลยบ่มันอ๋อมันก็ล่ามขึ้นไปเข้าปีละบานี่
มันโหมัน
มาใหม่เลยพี่เกิดไม่ล่ะ
พี่เด้หน่อย
ตอนไทยตอนแรกยังยังบ่เป็นอย่างเลย
หมอว่ามันน่าจะแพ้อิหยังสักอย่าง
อืมนะ
ของแท้มันกำลังขึ้นค่ะ
ใช่ไหมกำลังขึ้นฝั่งนู้นกำลังขึ้นด้วย
จะเป็นหยังไปเก็บเห็ดซื่อๆก็ได้ น่าจะแพ้อิหยังสักอย่างในป่านั่นแหละหมอว่าแต่ว่าอยู่หน้าก็ยัง ยุบบ่
ไหน ไม่ไม่ยุบนะมันขึ้นมาเรื่อยนะหลังหูนี่
เออเดี๋ยวก็หายดอก
หลัง น้ำนี่มันถึงน้ำลายครับนี่
โอ
โอ้ย้ หยอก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 สิบแปดบอกไม่ไม่ดีไม่ดีพูดเล่นครับพูดเล่น อ่ะพาคนเดี๋ยวจะพาคน คนไข้คนป่วยก็ไม่ได้หรอกมันยังไม่ไม่ได้เป็นอะไรคันเฉย เดี๋ยวไปหากินข้าวมันไก่กันนะครับนะ ไป พอแล้วผมร้านในข้าวมันไก่ครับ
ได้ของมันไกล
เอาพออยากข้าวมันไก่ที่แหละ นะ
ไม่อยากนะ
จะกินอะไรบ้างล่ะ
ปวดแขวกินบ่ได้ดอก
บัดนี้เปลี่ยนใจว่ากินในอย่างนั้นพี่น้องพามากินอู้คือหยวกเลยนะ ไอ้กล่องหยวกครับ
ต้องพามากินค่าตัวพามาค่าตัวมาหาหมอ บอกว่าสิพาเราไปย่างห้างว่าซั้น
เออ เดี๋ยวเราจะพาไปหาห่าง พาไปห้างโรบินสันกัน พาแต่งตัวอาบน้ำเลยพี่น้อง ขี่ไปจอดพุ่นล่ะก็เลยก็เลยบอกกลางทางก็เลยบอกว่าบ่ได้ไปโรบินสันเด้อ สิพาไปหาหมออยู่คลินิก นางเป็นคนแบบว่า บ่ค่อยมักหมอพี่น้องบ่ค่อยอยากไปหาหมอนะ
โอ้ยไผสิมักหมอบ่มีไผมักหมอดอกหมอ
บ่ถ้าเป็นแล้วบ่ค่อยอยากไปนะต้องมันต้องไปเดะบ่ได้เดะ ไปหาหมอซะก่อนให้เขาตรวจเบิ่งว่ามันเป็นหยังนะ ตอนนี้ก็
คันแรง
ฮะ
คันมากเลย
นะ
แบบออกร้อนด้วย
มัน บ่มันมันเฮ้ยมันไปเรื่อยตั่ว
มันออกร้อน
มันเป็นตุ่มไปเรื่อยมันเป็นตุ่มไปเรื่อยเดะ ลามไปหามือข้างพู้น มือข้างใดจับ มันสิไปหาข้างนั้นโลดมันเป็นคือเชื้อราเลยไหม แม่นบ่มันสิไปเกิดนำกัน
คันอีหลี แฮ่งคือแฮ่งคัน
เอาเอาแมสออกแหน่ บ่ได้ยิน
หน้าก็บ่ได้แต่ง
เออหน้ามันเห็นบ่นี่ขนาดถ่าย
มา
ขนาดถ่ายไกลยังเห็นว่าเป็นตุ่มๆเป็นตุ่มเป็นตุ่มเลย มันเป็นสิวเลยอะ
เวลาล้างหน้าบางแบบหยาเลยล่ะมีความรู้สึกว่าหยาแรง
มันหยาบ่ พี่น้องเอ้ย เมียอยากกินเนื้อย่าง
โอ้ยอย่าว่าเมียอยากเถาะ
เอ้า เมียก็อยาก <laughs> คือสิว่าซั้น
เจ้าของอะน่ะหมู่กินบ่ได้หมู่แฮ่งปวดแข้วอยู่
เอ้า สิขี่มาว่าสิจอดร้านนั้นว่าสิจอดร้านนั้น
เอาคิดอยาก
หัวใจ มันคืออยาก
คิดอยากกินเนื้อย่างแต่ว่าคือสิกินบ่ได้เบิ่งสภาพแข้วแล้วเพราะไปเปลี่ยนยางฟันมาใหม่
อืม นั่น
อ๋อมันสุกแล้วบ่พ่อ
สุกแล้วครับ ไม่กินดิบนะครับ อ่า
โอ้ไม่ค่อยถ่ายให้มา คันสิลำบากปานนั้น มื้อแลงก็สิไปเด้าฟ้าปีนเด้อพี่น้อง
อืมครับ
เจอกันไลฟ์สดกลุ่มปิดเหมือนเดิมนะคะน้องมากกี้ก็จะขึ้นแสดงอีกเหมือนเดิมฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วย
ผมไม่ได้ขึ้นครับอด
โอ้จะสิขึ้นไปหยังอีพ่อ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมากกี้แล้วก็น้องพลอยด้วย เด็กๆก็สิขึ้นเต้น เพิ่นบอกว่าบ่เต้นบ่ได้เด้เด้าฟ้าปีนมาเพิ่นว่าเพิ่นสิไปโชว์สเต็ปแอวกับเด้าฟ้าปีน
ไม่ ไม่กี่บาทวะ
เออเป็นไห้คักเด้ลูกสาวข้อย
ต้องขึ้นได้ดิ
เป็นไห้ก็อย่างนี้ตัวพี่น้องมาครับ
ที่ไปดอกแข่งกันอ๋อ ดอกแข่งกันนักเรียนรสชาติบ่
เออ
โอ้ยปวด
เพิ่นสิไปเด้ากับอั่นฟ้าปีนเพิ่นว่าเด้าฟ้าปีนเด้อว่าเพิ่นว่าเออนุชาเด้
บ่จากดอกเออนุชาคือไผ
เออเพิ่นว่าเด้าฟ้าปีน
รู้จักได้แล้วว่าเปลี่ยน
เด็กน้อยเนาะพี่น้องคือแบบว่า เป็น ไม่ใช่เราสนับสนุนแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เด็กๆชอบนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี หลายคนเพิ่นว่าคือให้เด็กน้อยไปเต้นเป็นหยังแนวนั้นคือ
อ๋อคือว่า
มันก็เป็นที่แบบว่าคืออย่างที่แม่ยุ้ยเพิ่นว่านั่นล่ะคือเรา
เราเกิดมาในสังคมอย่างนี้
แม่เพิ่นน่ะเคยเคยเคยเต้นกินรำกินแบบนี้มาแต่ใดเท่าใดแล้วกับแพรวพราวจั่งซี้นะพี่น้องก็เลยแบบว่าก็อยากให้ลูกแบบว่าสืบสืบทอดสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไว้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่แม่นว่าสนับสนุนแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เด็กน้อยมักเราก็เลยแบบว่าสนับสนุนในเรื่องที่แบบว่าสิ่งที่เด็กๆชอบเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
ก็เด็กน้อย เด็กน้อยอายุส่ำนี้คือขึ้นไปขึ้นไปเต้นก็ได้มาลัยออนไลน์ได้นั่นโน่นนี่จั่งซี้นะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ฮักก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะพี่น้องเนาะที่แบบว่าฮักแล้วก็เมตตาน้องที่ให้มาลัยออนไลน์น้องเมื่อคืนนี้ก็ได้แปดร้อยกว่าบาทนะคะก็ขอบคุณพี่โปปัตตานีแล้วก็แม่น้องแชมป์แล้วก็
อืม
เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะพี่โปปัตตานีห้าร้อยบาทนะคะขอบคุณมากๆเด้อแล้วก็ไอ้แม่น้องแชมป์สองร้อยบาทแล้วก็บ้านฮักแสงทองฟินแลนด์หนึ่งร้อยบาทนะพี่น้องเนาะขอบคุณมากๆนะคะก็มื้อแลงก็สิน้องก็สิไปเต้นคือเก่าแหละพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเนาะพี่น้อง
แม่ผมแล้วแม่ จ้าเราก็จะไปมั่วหน้าดังครับเย็นนี้
กินอันนี้เสร็จเราก็จะกลับบ้านแล้วไปเตรียมเตรียมเสื้อผ้าแต่งหน้าให้น้องมากกี้นะคะว้าวตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยกลับบ้านพี่น้องกลับบ้านไปแต่งหน้าให้น้องมากกี้ขึ้นไลฟ์สดมื้อแลงนะคะพี่น้องเบิ่งหน้าข้อยแหน่ล่ะที่ตนครับเออล่ะผื่นเต็มหน้าเลย <coughs> ก็ภาวนาให้มันเซาเนาะพี่น้องจั่งสิบ่ได้ไปหาหมออีกเพราะว่า
เศร้าอยู่เนาะ
บ่มักปานใดเดะไปหาหมอนี่
แพ้พิษของสัตว์ป่าเนี่ย
มันอาจจะหมอบอกว่ามันอาจจะแพ้อิหยังสักอย่างที่อยู่ในป่าน่ะคือมันไปเก็บเห็ดมื้อเดียวหนึ่งก็เป็นแผลโอ๊ยจักแม่นขี้ร้ายคัก
อ๋อก็มันอยู่ในป่าเนาะจักแม่งหยังแหล้ว
เห็ดปวกเป็นเหตุสังเกตได้นะคะเห็ดปวกเป็นเหตุสังเกตได้เฮ็ดให้เฮ็ดให้เป็นแผลพี่น้องที่เราที่เรา
อ๋อ เห็ดปวกก็เป็นเห็ดอยู่แล้วเห็ดปวกน่ะ
เป็นเหตุเป็นเหตุว่าเป็นเหตุ
อ๋อเป็นเห็ดไม่ใช่เป็นเห็ดใช่ไหม
โอ๊ยพ่อ
โอ้ตายละ
นี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันก็เป็นแบบว่าเป็นเป็นสิ่งที่เรามักบ่แม่นหยัง
มันเป็นปีหนึ่งมันยามหนึ่งพร้อมเด้
แม่นพี่น้องคือทุกคนก็หลายคนก็สิมักคือกันกับเหย้านี่ล่ะแต่ว่าเหย้านี่มักอีหลีสู้ตายโลดคันว่าเก็บเห็ดนี่ไกลปานใดก็ไปยโสก็ยังไปเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยเมื่อกี้ไม่เป็นอยู่นี่แหละยุ่มเย้าอยู่นะครับ
บ่
แม่ครับ
ครอบครัวเหย้าเป็นครอบครัวที่แบบว่า
หาเก็บ
มักมักเก็บเห็ดอีหลีพี่น้องไกลปานใดพ่อเลาก็พาไปเดะพ่อเลาก็มักเหย้าก็มัก
มานี่ จากนี้บ่เคยไปแล้วเก็บว่าเป็นไงเก็บเป็นมันก็ม่วนเพราะได้เพราะเห็นมันก็ม่วน
จ้า
โอ้บ่เห็นแล้วเห็นคือเห็นแล้วคือดีเลยวะ
อืม
รู้สึกดีมากเลยเห็นเห็น
แต่ว่าคือไปแล้วก็ได้นี่แหละแบบว่าเจ้าเป็นคนที่แพ้ง่ายพี่น้องเพราะว่าครีมอิหยังต่างๆนี่ถ้าใช้แบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้าก็แพ้จั่งซี้นะแต่กี้เป็นคนแพ้ง่าย
เสยละพรได้กี่
อัน <coughs> แม่นแต่สมัยเรียนจนเฒ่าจนได้ลูกได้ผัวใช้แต่พรอย่างเดียวนี่เราก็มาเปลี่ยนได้หว่างสองสามปีเมื่อกี้นี่ล่ะมาใช้ อั่น ใช้ครีมอันที่อยู่วัตสันน่ะก็นี่แหละเป็นคนแพ้ง่ายมดมดอิหยังกัดก็บ่รู้แต่ว่าหมอว่ามันอาจจะแพ้สัตว์มีพิษหรืออิหยังสักอย่างอยู่อยู่
เออมันล่ามไปหมองอื่นนำนี่
อยู่นำป่าป่าอยู่นำป่าน่ะพี่น้องก็นี่แหละภาวนาให้มันหายจะได้ไม่นะหาหมออีกนะคะสรุปแล้วคือคุณหมอก็ให้ยาสามอย่างไปกินแล้วก็ยาทา
หมอไอ้ หมอก็ถามบอกว่าไปหยังมาอยู่อ่ะ
เออหมอถามว่าไปเฮ็ดหยังมาข้อยก็ว่าข้อยไปเก็บเห็ดมาหมอก็เลยหัวขวัญ
จะว่างในวัน
ไปเก็บเห็ดติหมอว่า
เออ
หมอก็สิว่าหน้านั้นนี่เก็บเห็ดเป็นอยู่บ่ก็สิว่า
เออว่าเสร็จแล้ว
ก็เลยว่า <clears throat> มัน มันเป็นตอนไปเก็บเห็ด มันผื่นมันขึ้นตอนไปเก็บเห็ด นี่แหละหมอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลองเอายาไปกินแล้วก็ไปทาดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะหายไหมถ้าไม่หายค่อยมาหาคุณหมอใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จ้า
subscribe ช่องโอ๊ตยาวชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็ช่องโอ๊ตยาวชาแนลแฟนเพจด้วย ช่องทีมงานครอบครัวนี้ลุยชาแนลทุกช่องทางด้วยอู้หน้าแบบมันแบบเหลี่ยมโลดบ่ได้แต่งหน้าจักเม็ดโลดพี่น้อง
หน้าสดหน้าสด
สิตนคักละมันแต่งบ่ได้เพราะว่าอาบน้ำล้างหน้าแล้วมันมันแสบมันออกร้อนแรงมันทาครีมทาหยังบ่ได้เลยจั่งซี้นะ เดี๋ยวก็หายนะคะ สู้ๆสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
จ้า
บ๊ายบายค่ะ